สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher มะลินะคะในสื่อการเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการชั่งและหน่วยของน้ำหนัก ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น Teacher มะลิก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนรับชมและมีการสรุปเนื้อหาให้นักเรียนตอนท้ายคลิปด้วยก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกัน แต่ก่อนอื่น Teacher จะพานักเรียนไปทบทวนเนื้อหาที่นักเรียนเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ โดยการเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ติดตามได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอ เนื้อหาของการชั่งและหน่วยของน้ำหนักนะคะ Teacher มะลิก็จะพานักเรียนมาเฉลยแบบฝึกหัดก่อนนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ เรามาดูในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ก่อนนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง เป็นการอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งนะคะ เช่นข้อหนึ่ง น้ำตาลทรายหนัก สองกิโลกรัม ห้าขีดหรือ สองกิโลกรัมกับอีก ห้าร้อยกรัมนั่นเองค่ะ ส่วนปลานะคะก็เป็น สองกิโลกรัมกับสองขีด หรือ สองกิโลกรัมกับสองร้อยกรัมนั่นเองนะคะ ส่วนหนังสือหนัก สามกิโลกรัม สี่ขีด หรือ สามกิโลกรัม สี่ร้อยกรัมนั่นเองค่ะ มาดูข้อสี่นะคะ กะหล่ำปลีหนัก หนึ่งกิโลกรัม แปดขีด หรือ หนึ่งกิโลกรัม แปดร้อยกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ข้อห้านะคะ ทุเรียนหนัก สองกิโลกรัม มีขีดไหมคะ ไม่มีขีดนะคะ เพราะน้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลกรัมพอดีนะคะ ต่อไปส้มหนัก หนึ่งกิโลกรัม หกขีด หรือ หนึ่งกิโลกรัม หกร้อยกรัมนั่นเองนะคะต่อไปข้อสองใหญ่ เป็นการวาดเข็มบนหน้าปัดให้สอดคล้องกับโจทย์นะคะ ข้อนี้นะคะจะมีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ คือหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นักเรียนลองเช็คคำตอบของตัวเองสิคะว่านักเรียนวาดเข็มบนหน้าปัด ได้ถูกต้องเหมือนกับที่ teacher เฉลยให้นักเรียนไหมนะคะ ยังไงให้นักเรียนลองเช็คคำตอบของตัวเองนะคะ แล้วถ้าใครวาดผิดให้นักเรียนแก้ไข และทำให้ถูกต้องนะคะ แล้วยังไงเราจะไปติดตามคลิปวิดีโอหรือเรียนในเนื้อหาการชั่งและหน่วยของน้ำหนักกันต่อนะคะ ยังไงให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ
การชั่งและหน่วยของน้ำหนัก
สวัสดีจ้าหนูหนูวันนี้อาแปะตื่นแต่เช้าครับ ก่อนจะเปิดร้านสิ่งที่อาแปะต้องทำในทุกเช้าคือ การชั่งสิ่งของต่างๆ ทั้งน้ำหนักตัวของอาแปะเอง เครื่องยาสมุนไพรจีน ยาเม็ดแบบทั่วไป น้ำตาล และของหนักๆอย่างข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบ หนูๆช่วยอาแปะเลือกหน่อยสิจ้าว่าจะใช้เครื่องชั่งชนิดไหนชั่งอะไรดี
จงเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสม
ขอบใจหนูหนูมากเลยนะจ๊ะอาแปะชั่งสิ่งของต่างๆได้ครบและเลือกเครื่องชั่งได้เหมาะสมแล้วจ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว เครื่องชั่งไฟฟ้า และเครื่องชั่งสองแขนที่ให้ความละเอียดสูง หรือเครื่องชั่งตุ้มถ่วงที่สามารถชั่งของที่หนักมากอย่างกระสอบข้าวสารได้ เครื่องชั่งเหล่านี้อาแปะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนัก เพราะสินค้าส่วนใหญ่ที่ร้านจะต้องใช้เครื่องชั่งสปริงซะเป็นส่วนมาก ดังนั้นอาแปะจึงมีความชำนาญในการใช้เครื่องชั่งสปริงค่อนข้างสูง ไม่อยากจะอวดนา แต่จะเล่าให้หนูๆฟังว่าวิธีการใช้เครื่องชั่งแบบสปริงเนี่ยเขาทำกันยังไง เครื่องชั่งสปริงมีส่วนประกอบคือ จานสำหรับนำสิ่งของมาวาง ตัวเครื่องชั่งที่มีหน้าปัดซึ่งประกอบด้วยเข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนักซึ่งมีหน่วยบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หรือหน่วยย่อเป็นกกจุด ส่วนวิธีการใช้เครื่องชั่งนั้น เริ่มจากให้สังเกตว่าก่อนชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ตรงตัวเลขศูนย์ และจานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะจ๊ะ พอได้แบบนี้แล้ว ก็นำสิ่งของที่เราต้องการชั่งมาวางลงในจานบนเครื่องชั่ง จากนั้นก็มาดูที่หน้าปัดว่าเข็มชี้ที่ตัวเลขใด ตัวเลขนั้นจะบอกน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่ง ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมจ้า อะอะหนูหนูต้องไม่ใช้เครื่องชั่งสปริงชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเกินพิกัดของเครื่องชั่งนะจ๊ะ มาลองชั่งผลไม้เหล่านี้กันดูดีกว่าจ้า เริ่มจากส้มกันก่อนเลยจ้า เอ ส้มหนักเท่าไหร่กันนะ แปดขีดนี่เอง หนูยังจำการบอกน้ำหนักเป็นขีดได้หรือเปล่าจ้าหนึ่งกิโลกรัมนั่งมีสิบขีด ขีดเป็นหน่วยบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของกิโลกรัม และมีใช้เฉพาะในเมืองไทยนะจ๊ะ นอกจากนี้เราอาจจะใช้กรัมแทนขีดได้ โดยหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม และอักษรย่อของกรัมก็คือกจุดจ้ะ ถ้าสองขีดเท่ากับสองร้อยกรัม สามขีดเท่ากับสามร้อยกรัม สี่ขีดเท่ากับสี่ร้อยกรัม ส้มแปดขีดที่เราเพิ่งชั่งกันไปเนี่ย ถ้าคิดเป็นกรัมก็คือแปดร้อยกรัมจ้ะ ส่วนมังคุดถุงนี้มีน้ำหนักเท่ากับสิบขีด คิดเป็นกรัมได้ หนึ่งพัน กรัม หรือหนึ่งกิโลกรัม หนูๆยังจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ ว่าสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้น หนึ่งพัน กรัม จึงเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หรือพูดอย่างหนึ่งคือ หนึ่งกิโลกรัม มี หนึ่งพัน กรัมจ้า เข้าใจกันแล้ว ไปช่วยอาแปะชั่งน้ำหนักของกันต่อดีกว่า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เข้าใจกันแล้วไปช่วยอาแปะชั่งน้ำหนักของกันต่อดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างจ้าหลานๆอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงกันได้ครบทั้งหน่วยที่เป็นขีด กรัมและกิโลกรัมแล้วใช่ไหมจ้าเสียงนาฬิกาบอกเวลาแปดโมง แปดโมงแล้วอาแปะต้องขอตัวไปเปิดร้านก่อนแล้วล่ะ แล้วพบกันใหม่นะหนูหนูสวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รับชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำกันนะคะ กิจกรรมก็คือ ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วเปิดไปท่าที่ หนึ่งร้อยสิบหก และหน้าที่ หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด teacher ให้นักเรียนทำแค่ สองกิจกรรมนะคะ คือกิจกรรมที่สอง ให้เลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมนะคะ ตัว ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่สาม เลือกใช้หน่วยการชั่งให้เหมาะสม ให้นักเรียนทำแค่สองกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คคำตอบของตัวเองให้ถูกต้อง ส่งให้ teacher ใน ไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้ว teacher ก็จะเข้าไปเช็ค ว่านักเรียนทำถูกต้องไหมนะคะ ถ้ายังไง เราจะมา พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะนักเรียน teacher ก็จะขึ้นกราฟแสดง ประเมินผลที่นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดที่ teacher มอบหมายให้นักเรียนทำใน Google Form นะคะ ส่วนมากแล้วภาพรวมนักเรียนจะตอบคำตอบที่ถูกต้องได้สูงมากนะคะ ภาพรวมแล้วนักเรียนทำได้เนาะ นี่คือกราฟแสดง การ ตอบคำตอบที่ถูกต้องของนักเรียนค่ะ ยังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และตั้งใจเรียนด้วย อย่าลืมทบทวนเนื้อหาของนักเรียนด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะมาเจอกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ